ครับสวัสดีครับผมเฉลิมพงศ์ Electronics ครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการแนะนำการซ่อม microwave นะครับ ยี่ห้อ SAMSUNG นะครับ SAMSUNG เดี๋ยวมาดูอาการกันเลยนะครับ เสียบไฟเข้าแล้วนะครับ ไฟโชว์มาแล้วนะครับสตาร์ท ข้างในนี่มืดนะครับแสดงว่าหลอดไฟขาดแล้วก็ มีเสียงดังนะครับ ทาง ตัว จานหมุนไม่หมุนนะครับ นี่คงจะเป็นพัดลมดังนะครับ ครับเดี๋ยวมารื้อ ฝาครอบออกแล้วก็ตรวจเช็คกันเลยนะครับ ครับก่อนทำการถอดก็มาดูสเปคกันก่อนนะครับ เตาอบ microwave นะครับรุ่น SAMSUNG ของ SAMSUNG นะครับรุ่น M183GN นะครับ ขนาดความจุ 23 ลิตรครับ กำลังไฟ 850 วัตต์ครับ ของ SAMSUNG นะครับ เดี๋ยวทำการรื้อเลยครับ ครับหลังจากทำการถอดฝาครอบเครื่องออกมาแล้วนะครับ ในอันดับแรกก็เดี๋ยวผมจะ ทำการตรวจเช็คหลอดก่อนนะครับเปลี่ยนหลอดก่อน เปลี่ยนหลอดก็ดึงขั้วหลอดขึ้นมาเลยครับ ถอดขั้วหลอดออกมาก็จะมีเดือยนะครับสำหรับ SAMSUNG เครื่องนี้ กดครับกดแล้วก็ดึงขึ้น เป็นลักษณะ ตัวเกี่ยวล็อกนะครับ เดี๋ยวนะครับไม่ถนัด ครับ ถอดหลอดออกมาได้แล้วนะครับ สังเกตดูด้วยตาเปล่านะครับว่าจะเป็นหลอดไส้นะครับ ตอนนี้ไส้หลอดขาดไปแล้ว ครับ เป็นหลอดที่ไม่มีขั้วเกลียวนะครับ ซื้อชุดนี้ก็คือชุดของหลอดไปเลย พร้อมทั้งขั้ว ถ้าเปลี่ยนก็ต้องเอาตัวนี้ครับไปซื้อใหม่มา เปลี่ยนนะครับ จะมีตัวเสียอื่นอีกนะครับ ก็คืออาการเสียงดัง ครับมาดูสาเหตุ ที่มีเสียงดังที่ใบพัดลมแล้วก็ จาน ไม่หมุนนะครับ on power ครับ นะครับ ตัวพัดลมระบายความร้อนนะครับ ครับตัวพัดลมระบายความร้อนนี่น่าจะบูทน่าจะหลวมแล้วนะครับ ทำให้หมุนแล้วมีเสียงดังนะครับ ตัวนี้ก็ต้องแก้ไขนะครับ เดี๋ยวดูอีกตัวนะครับ ก็คือเกี่ยวกับมอเตอร์หมุนถาด จานหมุนถาด ด้านในเครื่องนะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูด้านจานกันนะครับ ตอนนี้ผมเอาน้ำใส่แก้วเข้าไปแล้วนะครับ แล้วเช็คดู น้ำร้อนนะครับ น้ำร้อนแสดงว่า